สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้คือหนังสือเสียง Evolve Your Brain เปลี่ยนสมองใหม่ด้วยจิตใจของเราเอง เป็นผลงานการเขียนของดอกเตอร์โจ ดิสเพนซ่า สำหรับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สิบสี่ เรามาฟังเนื้อหากันได้เลยครับ เรื่องใคร่ครวญเรื่องของจิต เนื้อหาต่อไปเราจะมาดูการศึกษาล่าสุดที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ระหว่างสมองและจิตใจกันดีกว่า ในรายงานการประชุมของสถาบันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ เมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สองพันสี่ มีบทความที่ยืนยันว่า การฝึกจิตผ่านทางการทำสมาธิ และการมีสมาธิที่จดจ่อสามารถเปลี่ยนแปลงการทำงานภายในของสมองได้ พูดง่ายๆก็คือ บทความดังกล่าวแสดงให้เห็นว่ามีความเป็นไปได้ค่อนข้างมากของการเปลี่ยนแปลงวิธีการทำงานของสมอง ที่ทำให้จิตเปลี่ยนไปได้ ในการศึกษาดังกล่าว พระภิกษุชาวพุทธที่มีความเชี่ยวชาญด้านการทำสมาธิอย่างมาก ได้ถูกบอกให้จดจ่อกับสภาวะจิตที่จำเพาะเจาะจง เช่น ความเมตตาและความรักที่ไร้เงื่อนไข ผู้เข้าร่วมการทดลองทั้งหมดได้ถูกติดตั้งอุปกรณ์เซ็นเซอร์ไฟฟ้าทั้งหมด สองร้อยห้าสิบหก ตัว เพื่อทำการสแกนตรวจวัดกิจกรรมของคลื่นสมองที่มีความซับซ้อน ในระหว่างที่พวกเขามีสมาธิจดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง สมองของพวกเขาจะสอดประสานและจัดระเบียบในการประมวลผลกิจกรรมทางจิตได้ดีกว่าสมองของกลุ่มควบคุม ที่ไม่สามารถแสดงรูปแบบคลื่นสมองที่เทียบได้กับรูปแบบที่พระภิกษุผู้เชี่ยวชาญสร้างขึ้นมาได้เลย พระภิกษุบางรูปที่ฝึกสมาธิมานานถึง ห้าหมื่น ชั่วโมง แสดงให้เห็นกิจกรรมของกลีบสมองส่วนหน้า และกิจกรรมคลื่นสมองที่เชื่อมโยงกับการทำงานของจิตในระดับสูง และการรับรู้ที่เพิ่มขึ้นโดยรวม ที่จริงแล้วพวกเขาสามารถเปลี่ยนแปลงวิธีการทำงานของสมองได้ตามต้องการเลยด้วยซ้ำ ผลการศึกษาแสดงให้เห็นว่ากิจกรรมของกลีบสมองส่วนหน้าได้เพิ่มสูงขึ้นอย่างมากในพระภิกษุเมื่อเทียบกับกลุ่มควบคุม ในความเป็นจริง พระภิกษุที่ทำสมาธิได้นานที่สุด มีระดับของคลื่นไฟฟ้าชนิดหนึ่งในสมองที่เรียกว่าคลื่นแกมมาที่สูงกว่าที่นักวิจัยเคยพบในคนปกติ โดยทั่วไปแล้วคลื่นสมองประเภทนี้จะเกิดขึ้น เมื่อสมองสร้างวงจรประสาทขึ้นมาใหม่ กลีบสมองส่วนหน้าซีกซ้าย เป็นบริเวณสมองที่สัมพันธ์กับความสุข ซึ่งพระภิกษุรูปหนึ่งที่บริเวณสมองซีกซ้าย มีกิจกรรมเพิ่มมากขึ้น ทำให้นักวิทยาศาสตร์ที่ทำการศึกษาถึงกับกล่าวว่า ท่านคงจะเป็นบุคคลที่มีความสุขมากที่สุดในโลกแน่ๆ ดอกเตอร์ริชาร์ด เดวิดสัน จากมหาวิทยาลัยวิสคอนซิน ซึ่งเป็นหัวหน้าการทดลองได้กล่าวว่า สิ่งที่เราค้นพบก็คือผู้ปฏิบัติสมาธิมาเป็นเวลานานมีการทำงานของสมองในระดับที่เราไม่เคยพบเคยเห็นมาก่อน เขายังกล่าวเสริมอีกว่าการฝึกจิตของพระสงฆ์ส่งผลในลักษณะเดียวกับการเล่นกอล์ฟหรือการเล่นเทนนิสเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของสมองได้ และในบทสัมภาษณ์ภายหลังดอกเตอร์เดวิสันได้กล่าวว่า สิ่งที่เราพบก็คือจิตหรือสมองที่ได้รับการฝึกฝนนั้นช่างมีความแตกต่างจากจิตที่ไม่ได้รับการฝึกฝนในทางกายภาพเป็นอย่างยิ่ง จากการทดลองนี้พบว่าหากเราสามารถปรับปรุงการทำงานของสมองได้เราก็จะสามารถเปลี่ยนแปลงจิตได้อย่างแท้จริง ลองพิจารณาถึงผลที่ตามมาของการศึกษานี้สักครู่หากสมองเป็นเครื่องมือที่ถูกกระตุ้นจากความคิดทั้งในระดับจิตสำนึกและระดับจิตใต้สำนึกซึ่งตัวจิตเองก็เป็นผลผลิตสุดท้ายของสมองแล้วล่ะก็ ใครหรืออะไรที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของสมองและจิตกันแน่ จิตไม่สามารถเปลี่ยนแปลงจิตได้เพราะจิตเป็นผลลัพธ์ของสมอง จิตไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสมองได้เพราะจิตเป็นผลผลิตของสมองและสมองไม่สามารถเปลี่ยนแปลงการทำงานของจิตได้เพราะสมองเป็นเพียงฮาร์ดแวร์ที่จิตใช้ในการทำงาน ที่สุดแล้วสมองก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสมองได้เนื่องจากสมองจะไม่มีชีวิตหากไม่มีแรงบางอย่างที่ส่งอิทธิพลต่อจิต หากเราสามารถทำให้สมองและจิตทำงานได้ดีขึ้นด้วยการฝึกฝนและการใช้ทักษะของการเจริญสติเพื่อเปลี่ยนแปลงการทำงานภายในของสมองแล้วใครหรืออะไรกันแน่ที่กำลังเปลี่ยนแปลงสมองและจิตอยู่ คำตอบที่เข้าใจยากมีอยู่สามพยางค์นั่นก็คือจิตสำนึกแนวคิดดังกล่าวทำให้บรรดานักวิทยาศาสตร์สับสนมานานหลายปี อย่างไรก็ตามในช่วงสิบปีที่ผ่านมานักวิทยาศาสตร์ได้เริ่มนำจิตสำนึกเข้ามาเป็นปัจจัยในทฤษฎีต่างๆมากมายที่มุ่งไปสู่การทำความเข้าใจธรรมชาติของความเป็นจริงโดยที่ไม่ต้องทำให้กลายเป็นความลี้ลับหรือมีปรัชญามากเกินไป จิตสำนึกคือสิ่งที่ทำให้สมองมีชีวิต มันคือแก่นแท้ที่มองไม่เห็นของชีวิตที่ทำให้สมองเกิดความมีชีวิตชีวาขึ้นมาได้มันคือแง่มุมที่มองไม่เห็นของตัวตนที่ใช้สมองเพื่อจับความคิดแล้วรวมเข้าด้วยกันเพื่อสร้างจิตทั้งในแบบที่รู้ตัวและไม่รู้ตัวทั้งที่เป็นจิตสำนึกและจิตใต้สำนึก เรื่องจิตใจสสารและอื่นๆตอนที่ผมลงเรียนวิชาประสาทกายวิภาคศาสตร์ในระดับบัณฑิตวิทยาลัยและมหาวิทยาลัยไลฟ์เพื่อศึกษาปริญญาเอกด้านไคโรแพรกติกผมได้ทำการผ่าสมองมาจำนวนนับไม่ถ้วน ผมเข้าใจอย่างรวดเร็วว่าหากปราศจากซึ่งชีวิตสมองก็เป็นเพียงแค่สสารชิ้นหนึ่งเป็นอวัยวะที่เมื่อไร้ชีวิตก็ไม่สามารถคิดรู้สึกกระทำหรือเปลี่ยนแปลงอะไรได้ แม้ว่าสมองจะเป็นอวัยวะที่สำคัญที่สุด เพราะมันมีบทบาทสำคัญและจำเป็นต่อทุกๆสิ่งที่เรากระทำ วิธีการที่เราคิด วิธีปฏิบัติที่เราทำ และสิ่งที่เรารู้สึก แต่สมองก็ยังต้องการการเคลื่อนไหว แม้ว่ามันจะเป็นอวัยวะแห่งสติปัญญา แต่ยังไงมันก็เป็นเพียงแค่อวัยวะเท่านั้น กล่าวอีกนัยหนึ่ง สมองไม่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้หากไม่มีผู้ควบคุม สมองเป็นอวัยวะของระบบประสาทส่วนกลางที่มีเซลล์ประสาทหรือนิวรอนจำนวนมากที่สุดมาอยู่รวมกันเป็นกลุ่ม เมื่อนิวรอนของเรามีปริมาณที่มากพอ เราก็จะมีสติปัญญา นิวรอนเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กมากๆ จำนวนของนิวรอนประมาณ สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น เซลล์ ก็มีขนาดเพียงแค่ปลายเข็มหมุดเท่านั้น ในส่วนของสมองที่เรียกว่า นีโอคอร์เทกซ์ เป็นบ้านของจิตระลึกรู้ ซึ่งเซลล์ประสาทแต่ละเซลล์สามารถเชื่อมโยงกับเซลล์ประสาทอื่นๆได้อีก สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น เซลล์ด้วยกัน ในอีกบริเวณหนึ่งที่เรียกว่า ซิลีเบลลัม เซลล์ประสาทแต่ละเซลล์สามารถเชื่อมต่อกับเซลล์ประสาทอื่นได้มากถึง หนึ่งล้านเซลล์ ในความเป็นจริง สมองประกอบด้วยนิวรอนประมาณ หนึ่งแสนล้านเซลล์ที่เชื่อมต่อกันในรูปแบบสามมิติมากมาย ดังที่เราได้เรียนรู้ไปแล้วว่า การรวมกันของเซลล์ประสาทหลายพันล้านเซลล์ที่เชื่อมต่อกันและทำงานเป็นลำดับในรูปแบบเฉพาะนั้น ประกอบเป็นสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์เรียกว่า เครือข่ายประสาท เมื่อเราเรียนรู้บางสิ่งหรือมีประสบการณ์บางอย่าง เซลล์ประสาทจะทำงานร่วมกัน และสร้างการเชื่อมต่อขึ้นมาใหม่ แล้วสิ่งนั้นก็จะเปลี่ยนแปลงตัวเราอย่างแท้จริง เนื่องจากสมองของมนุษย์สามารถเชื่อมโยงเซลล์ประสาทได้หลายทาง และเนื่องจากเซลล์ประสาทสามารถสื่อสารกันได้โดยตรง สมองจึงสามารถประมวลผลความคิด เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จดจำประสบการณ์ ดำเนินการ แสดงพฤติกรรม คาดเดาความเป็นไปได้ และอื่นๆอีกมากมาย สมองเป็นหน่วยประมวลผลกลางของร่างกาย ดังนั้นมันจึงเป็นเครื่องมือที่เราใช้ทางกายภาพเพื่อพัฒนาความเข้าใจในชีวิตอย่างมีสติ และสนับสนุนชีวิตของเราอย่างไม่รู้ตัว ลองคิดถึงจิตสำนึกในแง่ที่มันเป็นที่อาศัยและครอบครองคอมพิวเตอร์ชีวภาพที่เรียกว่าสมอง ในแง่ที่เป็นเหมือนกระแสไฟฟ้าที่ควบคุมคอมพิวเตอร์และโปรแกรมทั้งหมด สมองมีฮาร์ดแวร์และระบบซอฟต์แวร์อยู่ในตัวที่จิตสำนึกสามารถอัปเกรดหรือใช้ได้อย่างเป็นประจำ จิตสำนึกช่วยเราคิดได้และในขณะเดียวกันก็สามารถสังเกตกระบวนการคิดของเราได้ด้วย โดยทั่วไปแล้วเราคิดว่าจิตสำนึกคือการตระหนักรู้ในตัวเองและการรับรู้เกี่ยวกับโลกที่อยู่รอบตัวเรา อย่างไรก็ตามยังมีภูมิปัญญาอีกประเภทหนึ่งในตัวเราซึ่งช่วยมอบชีวิตแก่เราอย่างต่อเนื่องในทุกๆขณะโดยที่ไม่จำเป็นต้องได้รับความช่วยเหลือจากเราเลย แพทย์ทางกระดูกเรียกสิ่งนี้ว่าภูมิปัญญาโดยกำเนิดและมันดำรงอยู่ในทุกๆสิ่งอย่างเท่าเทียมกัน อันที่จริงปรัชญานี้ระบุว่าภูมิปัญญาโดยกำเนิดของเราที่ได้รับความช่วยเหลือจากสมองเป็นเพียงการแสดงออกของภูมิปัญญาสากลในร่างกาย ดังนั้นจากสิ่งที่ผมได้เรียนรู้ทั้งในฐานะนักกายภาพบำบัดและในฐานะนักเรียนที่ อาร์ เอส อี ดูเหมือนว่าจิตสำนึกของเรามีอยู่สององค์ประกอบด้วยกัน องค์ประกอบแรกเราเรียกมันว่าจิตสำนึกที่เป็นตัวตนหรือ subjective consciousness เป็นสิ่งที่รักษาเจตจำนงเสรีของแต่ละบุคคลเอาไว้และช่วยเราแสดงออกถึงตัวเองในฐานะตัวตนที่สามารถคิดได้โดยมีลักษณะและคุณสมบัติเฉพาะของเราบุคคลซึ่งเป็นส่วนที่เป็นอัตนัยของเราเป็นองค์ประกอบของจิตสำนึกนี้ที่รวมเอาคุณสมบัติเฉพาะตัวรวมถึงความสามารถในการเรียนรู้จดจำสร้างสรรค์ฝันเลือกแม้กระทั่งไม่เลือกไว้ด้วยกันนี่คือตัวคุณหรือตัวตน จิตสำนึกที่เป็นตัวตนสามารถดำรงอยู่ได้ทั้งในร่างกายและเป็นอิสระจากร่างกาย เมื่อผู้คนมีประสบการณ์ออกจากร่างพวกเขาจะรับรู้สิ่งต่างๆได้อย่างสมบูรณ์ซึ่งสามารถมองเห็นร่างกายของตัวเองที่นอนอยู่บนเตียงได้ มันเป็นจิตสำนึกที่เป็นตัวตนที่รับรู้ประสบการณ์นั้นโดยเป็นอิสระจากร่างกายดังนั้นจิตสำนึกที่เป็นตัวตนจึงไม่ใช่ร่างกายแต่มันใช้ร่างกาย มันคือตัวตนที่ตระหนักรู้ในตัวเองซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วตลอดชีวิตจิตสำนึกจะอยู่แค่ภายในร่างกายของเรา องค์ประกอบอื่นของจิตสำนึกคือภูมิปัญญาของการรับรู้ภายในตัวเราที่ทำให้เรามีชีวิตอยู่ในทุกๆวัน เราเรียกสิ่งนี้ว่าจิตสำนึกที่มีเป้าหมายหรือจิตใต้สำนึกนี่คือระบบการรับรู้ที่แยกตัวออกมาจากจิตสำนึก ถึงแม้มันจะเป็นจิตใต้สำนึกแต่มันก็มีภูมิปัญญาและสติปัญญาที่น่าเหลือเชื่อ นอกจากนี้มันยังแยกตัวจากสมองส่วนคิด มันทำงานผ่านส่วนอื่นของสมองเพื่อรักษาระบบในร่างกายของเราเอาไว้ ด้วยจิตสำนึกที่มีเป้าหมายที่ทำงานอยู่สมองจะทำการประมวลผลหลายล้านการทำงานในระดับเซลล์แบบอัตโนมัติทุกๆวินาทีและในระดับองค์รวมโดยที่เราไม่รู้สึกตัวเลย ถ้าเป็นในแง่มุมทางสุขภาพและชีวิตของสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่เรามองข้ามทุกวันได้แก่ระบบที่คอยควบคุมหัวใจการย่อยอาหารการกรองเลือดการสร้างเซลล์ใหม่และแม้กระทั่งการจัดการ ดี เอ็น เอ ของเราซึ่งจำเป็นต้องมีจิตสำนึกที่ยิ่งใหญ่และไร้ขีดจำกัดจึงจะสามารถรับผิดชอบการทำงานทั้งหมดเหล่านี้ได้ ภูมิปัญญาที่มีเป้าหมายนี้รู้อะไรที่มากกว่าที่ตัวตนของเรารู้เป็นอย่างมากแม้ว่าเราจะคิดว่าตัวเองรู้ทุกอย่างแล้วก็ตามที นี่เป็นแง่มุมสากลพื้นฐานของมนุษย์ทุกคน โดยไม่ขึ้นอยู่กับอายุ เพศ การศึกษา ศาสนา สถานะทางสังคมหรือวัฒนธรรม มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่หยุดเพื่อรับรู้ถึงพลัง ความตั้งใจและภูมิปัญญาของมัน ที่จริงแล้ว แง่มุมของจิตสำนึกนี้เองที่ช่วยมอบชีวิตให้กับสรรพสิ่งทั้งมวล จิตสำนึกที่มีเป้าหมายคือภูมิปัญญาที่แท้จริง โดยมีพลังงานหรือแรงที่สามารถวัดค่าได้ซึ่งดำรงอยู่ในทุกสิ่ง มันเป็นสิ่งที่เป็นรูปธรรมและคงที่ มันถูกเรียกว่าสนามจุดศูนย์ หรือ Zero Point Field เป็นต้นกำเนิดเป็นภูมิปัญญาของจักรวาล มันคือต้นกำเนิดที่ยุบรวมสนามควอนตัมให้กลายเป็นรูปแบบทางกายภาพทั้งหมด มันคือพลังชีวิตอย่างแท้จริง ที่ซึ่งฟิสิกส์ควอนตัมเพิ่งเริ่มการวัดค่าของสนามแห่งศักยภาพนี้ได้ ในฐานะที่เป็นมนุษย์เราครอบครองจิตสำนึกทั้งสององค์ประกอบนี้ไว้ เรารับรู้สิ่งต่างๆได้ในฐานะจิตสำนึกที่เป็นตัวตน และเราดำรงอยู่ได้ก็เพราะเราเชื่อมต่อกับพลังชีวิตซึ่งเป็นจิตสำนึกที่มีเป้าหมาย เรามีเจตจำนงเสรีที่จะเลือกคุณภาพชีวิตที่พึงปรารถนา และในขณะเดียวกัน ภูมิปัญญาที่ยิ่งใหญ่กว่าก็ได้ให้และอนุญาตให้เรามีชีวิตในทุกๆวินาที ในความเป็นจริง วิทยาศาสตร์ในปัจจุบันได้เข้าใจแล้วว่าทุกๆสิ่งทางกายภาพรวมทั้งตัวคุณและตัวผมนั้นเป็นเพียงแค่ส่วนยอดของภูเขาน้ำแข็งขนาดมหึมาเท่านั้นคำถามคือสนามพลังที่ยึดโยงทุกสิ่งเข้าไว้ด้วยกันคืออะไร และเราจะติดต่อกับมันได้อย่างไร พูดได้ว่าสมองมีอุปกรณ์เพื่อช่วยอำนวยความสะดวกให้กับจิตสำนึกทั้งสองระดับนี้ สมองที่ไม่มีจิตสำนึกจะเฉื่อยชาและไร้ซึ่งชีวิตชีวา เมื่อจิตสำนึกได้รับการอำนวยความสะดวกผ่านทางสมองมนุษย์ ผลผลิตสุดท้ายจะเรียกว่าจิต จิตคือสมองที่กำลังทำงานอยู่ เป็นสมองที่ลงมือกระทำ จิตกลายเป็นการดำรงอยู่ เมื่อสมองที่กำลังทำงานเคลื่อนไหวอย่างมีชีวิตชีวา ไม่มีจิตใดที่ปราศจากการแสดงออกทางกายภาพของชีวิต ผ่านสมองที่กำลังทำงานอยู่ ดังนั้นจิตจึงเป็นผลผลิตของจิตสำนึกที่ควบคุมเนื้อเยื่อประสาทที่ละเอียดอ่อนและหลากหลายของสมอง เนื่องจากจิตสำนึกเฉพาะทั้งสองระดับนี้ได้ไปกระตุ้นสมองเพื่อสร้างจิตขึ้นมา เราจึงต้องมีการทำงานที่แตกต่างกันสองแบบอยู่ในสมอง เรามีจิตสำนึกและจิตใต้สำนึกที่ฝังอยู่ในระบบสมองที่แตกต่างกันสองระบบ และทั้งสองระบบนี้ประกอบด้วยฮาร์ดแวร์ที่เหมาะสม เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับจิตสำนึกสองประเภท การรับรู้อย่างมีสติของเรามีพื้นฐานอยู่ในสมองส่วนนีโอคอร์เทกซ์ นีโอคอร์เทกซ์ถือได้ว่าเป็นยอดมงกุฎของสมองเรา เป็นที่ตั้งของเจตจำนงเสรี นี่คือศูนย์ความคิดที่มีสติของสมอง ซึ่งทุกสิ่งที่บุคคลเรียนรู้และมีประสบการณ์ จะถูกบันทึก และเป็นที่ซึ่งข้อมูลได้รับการประมวลผล การจัดเรียงของเซลล์สมองที่เชื่อมต่อกันในนีโอคอร์เทกซ์ทำให้คุณแตกต่างจากบุคคลอื่น และทำให้คุณมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว คุณมีความสามารถที่จะรับรู้ กระทำ มีความคิด มีพฤติกรรม มีความรู้สึกของสภาพแวดล้อม และของจิตใจของคุณอย่างมีสติ และสามารถแสดงความคิด และแสดงแนวคิดของตัวเองออกมาได้ คุณสมบัติที่มองไม่เห็นของการคิดทบทวน ไตร่ตรองและสังเกตตัวเองนั้น เป็นสิ่งที่กำหนดประสบการณ์ส่วนตัวที่เกี่ยวข้องกับตัวตนของคุณ เมื่อเราพูดในแง่ของบุคคลที่หมดสติ หรือฟื้นคืนสติขึ้นมา เราหมายถึงการที่เขาหรือเธอได้ออกจาก หรือกลับไปสู่ระดับการดำรงอยู่ ซึ่งหมายถึงการตระหนักรู้ในตัวเอง การตื่นตัวและมีความทรงจำเกี่ยวกับตัวเองในเชิงแนวคิด ทั้งหมดนี้ถูกควบคุมโดยนีโอคอร์เทกซ์หรือสมองใหม่ของเรา ต่อไปเราจะมาพูดคุยถึงแง่มุมทางจิตสำนึก และจิตใต้สำนึกของจิตกันอีกสักเล็กน้อย จิตสำนึกทำให้เราสามารถประมวลผลความคิดและข้อมูลได้อย่างมีสติ จิตนี้มีความรู้ด้วยตัวมันเอง มันมีแนวคิดเกี่ยวกับตัวเอง มันรู้จักตัวเอง และรับรู้ถึงตัวเองได้ด้วย มันคือสิ่งที่เราเรียกว่า ตัวตนหรือตัวคุณ โดยการใช้เจตจำนงเสรี ส่วนที่ตระหนักรู้ในตัวเรา สามารถมุ่งความสนใจไปที่สิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ได้ นี่คือเอกสิทธิ์ของความเป็นมนุษย์ ในวิทยาศาสตร์และปรัชญาของการบำบัดด้วยการจัดกระดูก มันถูกเรียกว่าจิตที่มีการศึกษา และจะถูกประมวลผลในบริเวณของสมองส่วนใหม่ล่าสุดของเรา ซึ่งก็คือ นีโอคอร์เทกซ์ ส่วนของสมองที่ทำงานภายใต้การควบคุมของจิตใต้สำนึก ได้แก่ สมองส่วนกลาง สมองส่วนซิลิเบลลัม และก้านสมอง ส่วนใหญ่แล้วบริเวณเหล่านี้ไม่มีศูนย์ควบคุมจิตสำนึก อย่างไรก็ตาม พวกมันทำงานภายใต้ภูมิปัญญาขั้นสูงที่ผมได้บอกเอาไว้ ซึ่งไม่เพียงแต่จะทำให้ร่างกายเป็นระเบียบ แต่มันยังสามารถรับมือกับรายการของสิ่งที่ต้องทำอย่างไม่มีที่สิ้นสุดอีกด้วย จิตที่ยิ่งใหญ่นี้รู้จักวิธีการรักษาสุขภาพ เพื่อให้เราได้รับประโยชน์อื่นๆของการมีชีวิต สรุปได้ว่าสมองเป็นอวัยวะที่มีเซลล์ประสาทจำนวนมากที่สุดที่มารวมตัวกันอยู่ ซึ่งที่ใดก็ตามที่มีเซลล์ประสาทจำนวนมากที่สุด ที่นั่นก็จะมีระดับภูมิปัญญาที่สูงสุดไปด้วย จิตสำนึกใช้สมองในการประมวลผลความรู้และประสบการณ์อย่างมีสติ ซึ่งเป็นแรงกระตุ้นทางเคมีไฟฟ้าที่เรียกว่าความคิด ดังนั้นจิตจึงเป็นผลผลิตของการทำงานของสมอง จิตจะทำงานได้ก็ต่อเมื่อสมองมีชีวิตและอำนวยความสะดวกให้กับจิตสำนึก จิตสำนึกมีคุณสมบัติเฉพาะสองประการได้แก่ จิตสำนึกที่มีเป้าหมาย มันคือพลังชีวิต เป็นต้นกำเนิดและสนามจุดศูนย์ ที่ทั้งคุณและผมเราเชื่อมต่อกับสนามพลังนั้น เป็นสิ่งที่มอบชีวิตให้แก่เรา ผ่านทางสมองส่วนกลาง สมองส่วนซิลิเบลลัม และก้านสมอง นี่คือจิตใต้สำนึก จิตสำนึกที่เป็นตัวตน ตั้งอยู่ในสมองส่วนนีโอคอร์เทกซ์ มันเป็นนักสำรวจ ตัวตนที่เรียนรู้และพัฒนาความเข้าใจ เพื่อแสดงออกถึงชีวิตที่ยิ่งใหญ่กว่า นี่คือจิตสำนึก เมื่อเราสามารถรวมจิตสำนึกของเราเข้ากับจิตที่ไร้ที่สิ้นสุด ซึ่งมีศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัด เราจะสามารถเข้าถึงโลกของความเป็นไปได้ใหม่ๆได้ จิตสำนึกเป็นองค์ประกอบหนึ่งเดียวที่ทำให้เราเข้าใจว่าเราสามารถเปลี่ยนแปลงสมองและจิตได้อย่างไร มันเป็นแง่มุมของส่วนที่มองไม่เห็นในตัวเราที่ส่งผลต่อสมองเพื่อสร้างจิตสำนึกขึ้นมา ช่วงเวลาที่เรามีสติ สนใจ ตระหนักรู้และอยู่กับปัจจุบันอย่างแท้จริง นี่คือช่วงเวลาที่เราเปลี่ยนแปลงวิธีการทำงานของสมอง เพื่อสร้างจิตระดับใหม่ขึ้นมาได้ เมื่อเราสามารถใช้จิตสำนึกรวมกับจิตใต้สำนึก เราก็จะสามารถปรับเปลี่ยนฮาร์ดแวร์และอัปเกรดระบบปฏิบัติการของเราได้ เมื่อจิตสำนึกได้ผสานรวมกัน สมองก็จะถูกเชื่อมต่อกันแบบใหม่ จุดมุ่งหมายของหนังสือเล่มนี้คือการตั้งคำถาม และให้ข้อมูลที่อาจช่วยคุณเข้าใจว่า สมอง จิต และจิตสำนึกของมนุษย์ มีปฏิสัมพันธ์กันอย่างไร เพื่อสร้างสุขภาพและประสบการณ์ชีวิตของคุณ หนังสือเล่มนี้จะรวบรวมขั้นตอนของแบบจำลอง เพื่อการทำงานง่ายๆแบบเป็นขั้นเป็นตอน ในการทำความเข้าใจอวัยวะอันน่าอัศจรรย์ที่เรียกว่าสมอง ระหว่างนี้เราจะสำรวจหลักฐานบางส่วนที่ประสาทวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบ เกี่ยวกับวิธีการที่สมองของเราประมวลผลจิตในหลายระดับ และวิธีการที่เราสามารถเชื่อมโยงสมองในแบบใหม่ได้ เพื่อที่คุณจะสามารถเปลี่ยนจิตของคุณได้อย่างแท้จริง เมื่อคุณเข้าใจเรื่องนี้ คุณจะตั้งตารอคอย เพื่อที่จะเห็นผลของการเปลี่ยนแปลงนั้น สะท้อนออกมาในสุขภาพ ชีวิต และอนาคตของคุณ ในบทต่อไปเราจะเริ่มต้นด้วยการเรียนรู้เกี่ยวกับเซลล์ประสาท วิธีการที่มันทำงาน และเชื่อมต่อกัน ระบบประสาทสาขาต่างๆ และวิธีการที่ส่วนต่างๆของระบบประสาททำงานในรูปแบบต่างๆ เพื่อเรามีชีวิตอยู่ และรักษาสุขภาพของเราเอาไว้ เมื่อเราเข้าใจพื้นฐานแล้ว เราก็จะสามารถขยายความเข้าใจของเรา ว่าเราถูกเชื่อมโยงกันอย่างไร เพื่อให้กลายเป็นตัวเราอย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน จากนั้นเราจึงจะเริ่มดูว่าเราจะสามารถเปลี่ยนแปลงจิตได้อย่างไรต่อไป จบบทที่สองสำหรับ อี พี หน้าจะเป็นการขึ้นเนื้อหาของบทที่สามอย่าลืมกลับมาติดตามชมอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วเจอกันใหม่ที่ช่อง Book for Life แห่งนี้ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ